พลังแฝง swerve มีกับไม่มีจ่ายบอลต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ หากใครกำลังมองหา ID เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายาก และอื่นๆอีกครบวงจร ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เวลาใครที่แบบว่าดูพี่ในไลฟ์หรืออะไรเงี้ยจะชอบทำมาถามว่าพี่ปิงกองกลางตัวไหนเล่นดีกันบ้างครับวันนี้เนี่ยพี่อยากจะมาแนะนำพลังแฝงหนึ่งตัวที่แบบว่ากองกลางควรจะมีนั่นเองนะครับนั่นก็คือพลังแฝงตัวนี้ครับนี่เลยครับ swerve สามารถส่งบอลได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะลูกที่เป็นรูปแบบลูกบอลแล้วก็แบบว่าลูกจ่ายโค้งอย่างนี้นั่นเองครับซึ่งในความคิดพี่หรือแบบว่าความคิดหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าแบบว่าใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันดียังไงนั่นเองนะครับวันนี้พี่ขออธิบายแบบว่าคร่าวๆแล้วกันครับสำหรับตัวนักเตะคนไหนที่มีพลังแฝง swerve เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มในการจ่ายบอลแบบว่าอาจจะเป็นไซก้อยไซโป้หรือว่าจ่ายให้มันดียิ่งขึ้นเวลาแบบว่าจ่ายขึ้นหน้าไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูก่อนละกันครับคำว่า swerve เนี่ยสมมติกองหน้าเราอยู่ข้างหน้านะแล้วไอตัวส่งคือเป็นสมมติเป็นเปดี้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะไม่ต้องยกตัวอย่างเดอะบอยก็ได้เพราะเดอะบอยเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วอะยกตัวอย่างเปดี้ตรงนี้กองหน้าสมมตินะเลวานอยู่ตรงนี้นะ สมมติเราปกติถ้าแบบว่าไม่มี swerve เนี่ยมันก็จะจ่ายไปตรงๆแบบเนี้ยปึ๊บบางทีจ่ายปุ๊บมันติดกองหลังก็มีแต่ว่าถ้าพลังแฝง swerve เนี่ยมันจะมีแบบว่าลูกไซโป้แบบโค้งเข้าไปหาเท้าเพื่อนหรือแบบดีดไซก้อยให้มันเข้าเท้าเพื่อนประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับหรือถ้าใครคิดเห็นแตกต่างอย่างนี้เนี่ยลองคอมเมนต์ได้เลยแล้วกันนะครับยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะว่าการกด swerve เนี่ยเป็นไงอันดับแรกนะครับใครที่เล่นในคีย์บอร์ดไปตั้งปุ่มตามนี้เลยนะครับเข้ามาที่ตั้งค่าครับแล้วเข้าไปที่การควบคุมครับสำหรับใครที่เล่นคีย์บอร์ดเนี่ยให้จำปุ่มนี้ไว้ดีครับปุ่มผ่านบอลนี่คือปุ่ม W นั่นเองนะครับจำไว้นะครับส่วนใครที่เล่นแบบว่าเป็นจอยเนี่ยก็จำไว้เลยนะครับปุ่มผ่านบอลใครตั้งปุ่มไหนก็จำไว้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่จะใช้ swerve ได้เนี่ยก็คือการแค่กดปุ่มสามเหลี่ยมหรือกดปุ่ม W แค่นั้นเลยนะครับถ้าใครแบบว่าลองตั้งแล้วลองอะไรเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูข้างในว่าวิธีจ่าย swerve มีกับไม่มีเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนี่แหละครับถึงบอกว่าพลังแฝง swerve เนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้พี่พูดก่อนนะไม่มี swerve เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีก็จริงนั่นเองแต่พี่ขอยกเว้นคนหนึ่งแล้วกันอย่างเควินเดอะบอยเนี่ยคือบางปีมันไม่มี swerve แต่มันก็ยังถือว่าจ่ายบอลดีอยู่อย่าง22 TY เนี่ยมันจะมี swerve ส่วน23 TY เนี่ยมันจะไม่มีนั่นเองนะครับพี่รู้สึกว่าค่าส่งบอลมันก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับรู้สึกพี่นะคือเดอะบอยเนี่ยเป็นพ่อทุกสถาบันอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากหากองกลางเข้าร่วมทีมเนี่ยก็ลองหากองกลางที่มีพลังแฝงของ swerve ดูแล้วกันว่ามันจะจ่ายบอลได้ดียิ่งขึ้นตามที่พี่บอกหรือเปล่านั่นเองนะครับจะจากลากันวันนี้ขอนิดนึงฝากคนละ1กดไลค์1กดคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับส่วน EP หน้าสาระน่ารู้อยากให้พี่ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูแล้วกันครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ